อ่ะท่านท่านนี้คือ
ค่ะ
สามารถสิงโตทองครับ
ค่ะ
ค่ะพี่สามารถสิงโตทองจากคอกสิงโตทองนะคะ
ใช่ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะ
คุณประทุมคงเจริญ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะวันนี้พี่มาศกับพี่ประทุมของเรานี่นะแอบแอบมีไม่ทราบนะคะต้องขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าเราทั้งสองสาวเนี่ยไม่ค่อยรู้ในเรื่องของเรื่องหมาหมาสักเท่าไหร่เลย
ค่ะ ไม่ไม่รู้ไม่ไม่รู้จริงๆอยากอยากจะทราบจังเลยว่าสุนัขพันธุ์บางแก้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาแบ่งเป็นหลายสายพันธุ์หรือเปล่าคะ
ค่ะ หรือว่า
มีพันเดียวเนี่ยแหละครับ
มีพันเดียวนะคะเอาแบบนี้ดีกว่า
คุณคะ
ค่ะ
น้องเขาเห่าอะไรคุณ
เอ๊ะนี่เขาเห่าเห่าน้องมาน่าเห่ามา
น้อง อันนี้อันนี้น้องชื่ออะไรคะอันนี้
มีชื่อไหมคะ
สายลุงครับ
สายรุ้งและอีกตัวหนึ่ง
ทองครับ
เมืองทองเป็นเพศอะไรคะ
เพศผู้ครับ
เพศผู้แล้วเมืองทอง
เมียครับผม
โอ้
โอ้ยโอ้ยที่ที่เห่านี่คือ
เอางี้เอางี้
กินกันอยู่
สายรุ้งกับเมืองทองแล้วต้องสอบต้องขออนุญาตนะคะให้คุณพี่ของเราเนี่ยค่ะแนะนำนิดนึงว่าสุนัขพันธุ์บางแก้ว
ค่ะ